สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในคราวนี้เราอยู่กับคุณคูโดสนะครับ เป็นอิรักสีส้มนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับคุณอะไรนะซีกาเจนะฮะสหราชอาณาจักรสีฟ้านะครับ เรียกว่าอังกฤษแล้วกันนะครับ ตรงนี้อโรชาสีแดงนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับคุณป๊อปป้าเฟสนะครับ อเมริกาสีเขียวนะฮะคราวนี้อยู่ใน map อะไรนะ มันชื่อ map ว่าอะไรนะอันนี้อะไรวะ Divide Freeze Over หรือเปล่าจำไม่ได้ โอ้โห ลืมจริงนะฮะ อยู่หน้าล็อบบี้ผมก็ลืมอ่านด้วยนะฮะ รู้แต่ว่าเป็นเกมประเภททีม ซึ่งถ้ามาลักษณะนี้เขาจะแบ่งบนล่างนะ ปกติ map นี้เนี่ยจะเป็น map 1-1นะฮะ ซึ่งจะมีจุดเกิดก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แต่ว่านี่เป็นเวอร์ชัน2-2นะครับ ก็จะมีจุดเกิดทั้งหมด 4 จุดนะครับรองรับผู้เล่นทั้งหมด 4 คนนะครับตามสูตรนะฮะฝั่งสีแดงตอนนี้โรงรถมาแล้วนะโอเคน่าจะมากันครบทุกคนแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่งที่น่ากลัวที่สุดนี่น่าจะเป็นสีส้มนะฮะ เพราะว่าเขาเล่นโซเวียตนะครับ ซึ่งโซเวียตนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นฝั่งที่กองทัพยานเกราะแข็งแกร่งที่สุดนะฮะจากทั้งหมดทั้ง3ฝ่ายนะครับ โซเวียตพันธมิตรยูรินะฮะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโหมด red alert 2นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มียูริ แล้วก็ฝั่งพันธมิตรจะไม่มี Guardian GI ด้วยนะ แต่ฝั่งพันธมิตรจะได้เปรียบจากภาคยูริตรงที่รถถังจะออกมาเร็วนะรถถังอย่างกริซลี่เนี่ยจะสร้างไวกว่านะ ในโหมดยูริเนี่ยกริซลี่เนี่ยจะสร้างช้าไปนิดนึงนะ อาจจะสักวิ2วิเนี่ยผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะ ตอนนี้เนี่ยยังไงสีแดงส่ง IFV มา scout นะฮะ ตรงนี้สีเขียววิ่งไล่ตามเลยนะเนี่ย จะยิงได้ไหมฮะ โอ้แล้วสีแดง เอ้า มีแต่ IFV เหรอ โอ้กริซลี่เพิ่งจะมานะครับ แล้วยังไงเอามายิงรถเก็บแร่ก่อนเลย กริซลี่ไหลออกมาก็ถอยออกมาก่อนนะฮะ จังหวะนี้สีเขียวยิงโรงรถแบบชิวๆเลยนะครับ เอามาอีกคันหนึ่งแล้วนะ พิวบ็อกก็ผุดขึ้นมาช่วยนะ ตรงนี้ยังไงเอ่ย อ้อมมาตรงนี้ อ้าว พีบ็อกยิงไม่ได้นะฮะ มุมอับนะครับ ตรงนี้โรงรถแตกบึ้มยังนะครับผม แตกไหมแตกเรียบร้อยครับผม ไม่รอดนะฮะ โอ้โห ได้ไปหนึ่งบั้งนะฮะ รถคันนี้ แล้วยังไงสีส้มก็มาแจมนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วสีฟ้ายังไงสีฟ้าก็ต้องมาช่วยสีแดงนะครับ ตามสูตร แล้วสีส้ม โอ้โห ฐานทัพสีส้มมีเท่านี้นะฮะโรงรถ2โรงนะครับ เรียบร้อย ฝั่งสีแดง มีสนามบินอยู่นะ จริงๆ สร้าง Rocketeer ก็ได้นะ อย่างนั้นแหละครับ ผมว่าจำเป็นแล้วล่ะ Rocketeer แต่ว่าสีแดงนี่คือเจอหนักขนาดนี้นี่น่าจะต้านไว้ไม่ไหวนะฮะ ผมว่าบึ้มแน่ๆยังไงครับทั้งเขียวทั้งส้มมีฟ้ามาด้วยฟ้าโอ้โหผมว่าฝั่งสีฟ้ามาช่วยนี่ก็ยื้อเวลาได้นิดหน่อยนะพอให้สีแดงได้กลับมาตั้งตัวแต่มันจะได้อย่างนั้นไหมจริงๆจังหวะนี้เนี่ยสีแดงต้องปั๊มทหารออกมาสู้ด้วยนะปั๊ม Rocketeer อย่างเงี้ยกดมาสัก30ตัวเลยก็ได้อย่างเงี้ยโอ้โหเรียบร้อยครับแตกโรงไฟฟ้าบึ้มไปแล้วนะฮะส่วนตรงนี้นะครับส้มกับฟ้าก็กำลังจะใส่กันฮะตอนนี้โอ้โหแล้วสีส้มกองทัพใหญ่มากนะครับกริซลี่ของสีฟ้านี่มีจำนวนจะเรียกว่าจำนวนเท่าๆกันมันก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าจำนวนเท่ากันแล้วเนี่ยกริซลี่เนี่ยมันจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่ากริซลี่นี่ damage มันน้อยกว่านะแถมเลือดน้อยกว่าด้วยนะครับแต่ข้อดีคือมันวิ่งเร็วกว่า Rhino นะเร็วกว่านิดนึงนะฮะ <laughs> แต่ว่าตรงนี้สีส้มไหลลงมาแล้วครับส่วนตรงนี้ว่าไงสีแดงโอ้โหเละนะครับฐานใหญ่ไม่เหลือแล้วบึมเรียบร้อยแล้วยังไงสีเขียวคุณยังจะส่ง Rocketeer มาอีกนะฮะได้ไหมเนี่ยไม่รู้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยฟ้ากับส้มนี่กำลังเดือดกันเลยนะฮะสีฟ้าไมโครกองทัพกริซลี่หนีตายนะครับแล้วก็มีโอ้มีฝักแฟกมาด้วยนะครับเอาไว้กันตัว Rocketeer นะฮะเอาแล้วฐานใหญ่ขายทิ้งแล้วเหรอฝั่งสีฟ้าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะผมไม่เห็น MCV นี่โอเคสีฟ้าเอ้ยสีแดงยังไม่แตกนะครับยังอยู่นะส่วนสีเขียวก็ยังไม่เผด็จศึกสักทีนะครับแต่ว่าสีส้มนี่น่าจะเผด็จศึกฝั่งสีฟ้าได้แล้วนะดูทรงแล้วโอ้โหโรงรถ1 2 3 4โรงนะครับ Rhino 3บั้งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะแล้วตรงนี้สีเขียวมา drop พลร่มด้วยไปแล้วนะครับสีกาเจฝั่งสีฟ้านะฮะกดยอมแพ้ก่อนเป็นคนแรกเลยนะครับณจุดนี้สีแดงยังไงไม่รอดนะฮะเหลือตัวคนเดียวแล้วนะครับเจอทั้งเขียวทั้งส้มอีกแล้วนะฮะโอ้โหแล้วมาเจอ Rhino 3บั้งเองนะครับคุณก็ยังจะสู้นะครับอโรชาสุดยอดมากนะครับเรียบร้อยครับไปแล้วนะฮะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณคูโดสฝั่งสีส้มแล้วก็ป๊อปป้าเฟสฝั่งสีเขียวนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ